สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการปิดการเลื่อนนาฬิกาปลุกรวมไปจนถึงการตั้งค่าการเลื่อนนาฬิกาปลุกเอาเลื่อนนานแค่ไหนยังไงเราสามารถตั้งค่าได้รวมไปจนถึงเสียงเพลง ที่เอาไว้ปลุกอยากให้ค่อยๆดังหรือว่า รวดเดียวมาเลยตูมตามอาจจะทำให้ตกใจตื่นอะไรเงี้ยไม่ดีหรือเปล่าไม่รู้แล้วแต่ชอบเลยแล้วบางทีมันไม่ตื่นนะพี่ถ้าค่อยๆปลุกค่อยๆปลุกเนี่ยมันอาจจะหลับต่อนะอันเนี้ย แล้วแต่ความชื่นชอบเอาอย่างแรกก่อนเอาเรื่องการปิด การเลื่อนนาฬิกาปลุกเวลามันปลุกเนี่ยจะทำยังไงนะอันนี้เก็บภาพหน้าจอมาให้ดูเวลามันปลุกมันจะมีหน้าจออย่างนี้อันนี้เราอยู่ในเครื่อง vivo Z7x ในเครื่อง vivo ตระกูลนี้ก็น่าจะใกล้เคียงกันแหละในระบบปฏิบัติการ Android ก็ใกล้เคียงกันอาจจะหนีกันบ้างก็สังเกตนิดนึงแล้วกันอาจจะมีการครอบ ของระบบปฏิบัติการอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะพี่ก็ค่อยๆดูนะพี่ สังเกตง่ายๆก็ไม่มีอะไรมากมายเวลาใช้งานเนี่ยเครื่องนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งสองแบบ เอานิ้วกดลงตรงนี้เลยก็ได้ หรือจะเอานิ้วกดตรงนี้แล้วลากไปก็ได้ แบบเดียวกันถ้าลากมาทางนี้ก็คือปิดนาฬิกาปลุก ลากไปทางนี้ ก็คือหลับต่อสัญลักษณ์มันก็บอกอยู่แล้วว่าหลับต่อขอหลับต่อ นาฬิกาที่ตั้งไว้เนี่ยมันหลับต่อไว้นานแค่ไหนถ้าปิด ถ้ากดปิดหรือกดลากมาทางนี้หรือกดปิดเลยเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าปิดการปลุกมันก็บอกเราบนหน้าจอเลยชัดเจน ยกเว้นพี่จะเพิ่งตื่นนอนงวงเงียไม่ดูมันเนี่ยนะพี่ก็จะไม่เห็น <laughs> ว่ามันบอกว่าปิดการปลุกนะถ้าพี่ลูดผิด ลูดไปฝั่งเลื่อนมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะโชว์ขึ้นมาว่าปิดเสียง10นาทีเพราะว่าในเครื่องนี้ มันตั้งเอาไว้ว่า10นาทีเลื่อนปลุก นะ อันนี้เราสามารถมาตั้งค่าได้นะจ๊ะไปเราไปตั้งค่ากันตรงไหนยังไงล่ะนี่เลยพี่เข้าไปในนาฬิกาโดยกดไปที่ นาฬิกาวิเจตของคุณในเครื่องคุณน่ะกดที่นาฬิกานะพี่ไม่ไปกดที่ปฏิทินนะไปกดวันที่มันไปปฏิทินเลยนะ ก็กดที่นาฬิกาหรือไม่ก็หาไอคอน ที่เขียนคำว่านาฬิกาไปหาออกมาแล้วก็กดจากตรงนั้นก็ได้มันก็เข้าทางเดียวกันนั่นแหละกดลงไปบนนาฬิกา วิเจตนี่แหละนะ แล้วก็มาเลือกหน้าแรกตรงนี้หรือเลือกหน้าอื่น ก็สังเกตเอาแล้วกันมันมีหรือเปล่าละอีกจุด3จุดตรงนี้ให้ตั้งค่าเนี่ยนะกดลงไปในตั้งค่าเนี่ยมันจะมี คำว่าการตั้งค่าอยู่ให้เราเลือกเราก็กดเลือกการตั้งค่า เข้ามาเนี่ยมันจะมีเลื่อนลงไปข้างล่างสักหน่อยหนึ่งเลยปัดนิ้วขึ้นไปข้างบนเอาหน่อยเดียวนะพี่นะ มันจะมีเรื่องการ ปิดหลังจากกับระยะเวลาปิดเสียงชั่วคราว หมายถึงอะไร ข้างบนเนี่ยปิดหลังจากปลุกไปแล้ว10นาทีไม่ตื่นมันจะหยุด แล้วก็มาอีก10นาทีระยะเวลาปิดเสียงเตือนชั่วคราวก็คือปิดอีก10นาที พูดง่ายๆถ้านาฬิกาปลุกแล้วพี่ไม่ทำอะไรกับมันเลยเนี่ยนะ มันจะปลุกพี่10นาทีถ้าพี่ไม่ตื่นมันจะหยุดปลุก แล้วพักไป10นาทีแล้วปลุกใหม่นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่า20นาทีหลังจากที่ตั้งปลุกเลย กลับมาอีกที20นาทีเลยนะบางทีต้องคำนวณเหมือนกันนะพี่ดูนาฬิกานิดนึงนะเวลาตื่นขึ้นมาก่อนจะเลื่อนปลุกเนี่ยนะ ดูด้วยว่าเราตื่นมาเลทจากเวลานั้นแค่ไหน ไม่งั้นมันปลุกอีกทีอาจจะเลยเวลาอย่างที่เราที่ไม่คาดคิดก็ได้ แนะนำว่าถ้าเกิดให้ชัวร์ๆสร้างความเคยชินเลยเนี่ยนะ ก็เลื่อนปิดปลุกไป เลื่อนปิดปลุกไปเลยแล้วพี่ก็ตั้งปลุกใหม่หมายถึงว่าตั้งปลุกซ้ำอ่ะหมายถึงว่า พี่ตั้งปลุกก็อาจจะตั้งสมมุติพี่ตื่น 5:30 ปลุกก็ตั้งนาฬิกาแรกก็ 5:30 ถ้าคิดว่า ถ้า 5:30ปลุกเที่ยวหนึ่งแล้วยังไม่ตื่นก็ขอสัก 5:40 5:45 5:50 5:55พี่ปลุกไปทุกๆ5นาทีก็ได้ <laughs> แล้วก็เอานิ้วเขี่ยทุก5นาทีจนตัวเองรำคาญแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็ได้ก็แล้วแต่ตามใจพี่เลยนะแต่อันเนี้ยมันสามารถตั้งค่าได้นะเรากดเข้าไป จะให้เสียงนาฬิกาปลุกนานแค่ไหน มันตั้งไว้ที่10นาทีก่อนมันจะดับไปมันจะมีให้พี่เลือก5 1นาที5นาที10นาที15นาที20นาที และ25นาทีไม่ใช้ หมายความว่าไง <laughs> ไม่เข้าใจ หมายถึงไม่ตั้งเวลาเลยปลุกอย่างนั้นน่ะปลุกอยู่อย่างนั้นน่ะจนกว่าจะตื่นขึ้นมาปิดมัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแต่พี่ชอบเลยพี่ชอบแบบไหนพี่ก็ว่าไปเลยกัน ผมว่า10นาทีก็ดีอยู่แล้วนะสำหรับผมนะ มันไม่ถึง10นาทีแล้ว5นาทีก็ตื่นแล้วมันก็ถึงขนาดนั้นหรอกแม่มันจะอะไรจะขนาดนั้นอาจจะบางทีเหนื่อยๆก็เหมือนมันก็มีเหมือนกันนะเหนื่อยเหนื่อยนี่มันปลุกไปเหอะมันไม่รู้เรื่องหรอก อ้าวระยะเวลาเลื่อนการปลุกก็มีพอพักพอปลุกแล้วเราขอเลื่อนเนี่ย ไหนลู่ลงมา ขอเลื่อนเนี่ยมีให้เลื่อนตั้งแต่1นาที2นาที3นาทีโอ้โหละเอียดยิบเลย <laughs> โอ้เอากันเป็นนาทีนาทีเลยเหรอโอ้ย เลื่อนจนไปครึ่งชั่วโมง อันนี้แล้วแต่พี่เลยพี่อยากให้เลื่อนแค่ไหนล่ะเลื่อนไปจนถึงครึ่งชั่วโมงได้เลย โอ้ครับผมนี่คุยก็สามารถตั้งได้โดยเอานิ้วคุยแตะลงไปตรงนี้แหละไอ้ตรงกลมๆนะพี่คิดว่า20 25นาทีค่อยตื่น พักไป25นาทีค่อยปลุกใหม่ ปลุกอีกทีมันเลยเวลาแล้วมั้งถ้าอย่างนั้นถ้าอยากจะตื่นตี 5คงต้องตั้งปลุกตั้งแต่ตี 4แล้ว <laughs> ไม่ใช่อะไรโอ้ เลทปลุกเหลือเกินอ่ะกลับไปที่เดิมเถอะพี่ มันไม่ควรจะมาไกลขนาดนี้หรอกอ่ะมาเอาสัก10 นาที10 นาทีไว้ดีแล้วอ่ะอีกอันที่น่าสนใจคือในนาฬิกาปลุก เขาจะมีเรื่องเสียงนี่เลื่อนลงไปอีกสักนิดนึงเนี่ยคุณจะเห็นคำว่าค่อยๆเพิ่มระดับเสียง นะอันนี้มันตั้งเอาไว้ปิดอยู่คือมาถึงก็ดังเลยแต่ปกติลิงโทนที่มันเกี่ยวกับนาฬิกาปลุกมันก็จะค่อยๆค่อยๆค่อยๆมาก่อนนะเสียงมันน่ะมันก็จะค่อยๆก่อนยกเว้น อะไร ยกเว้นเสียงเพลงที่พี่ดาวน์โหลดมาน่ะมันตูมตามมันก็ตูมตามตั้งแต่แรกเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่ามันตูมตามไปเดี๋ยวเราตกใจ <laughs> ก็จะวันนี้เราตกใจ เราก็สามารถเปิดฟังก์ชันนี้ขึ้นมาโดยแตะลงไปบนตรงนี้เปิดฟังก์ชันนี้ขึ้นมา อยากให้มันค่อยๆดัง ใช้เวลานานแค่ไหนก่อนจะดังสุด สัก5 วินาทีพอไหม หรือสัก10 วินาทีก่อนจะดังจนสุดมันจะค่อยๆค่อยๆดังค่อยๆดังนับ10 9 8แล้วค่อยๆเพิ่ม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 จนถึงเลข10ปั๊บมันก็จะแบบสุดเสียงมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่พี่เลยพี่ก็กดเอา สัก5 10 วิก็ได้10 <laughs> วิก็ได้ ให้มันค่อยๆดังไม่ต้องรีบเดี๋ยวตกใจอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เราก็สามารถตั้งได้มันตั้งได้ถึงขนาดไหนเนี่ย โอ้โห60 วินาทีเอา1 นาทีเลยเหรอกว่าจะดังเต็มรูปแบบอะพี่ นี่พี่กะนอนฟังเพลงเลยใช่ไหมแล้วแต่เลยอันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะถ้าอยากให้ค่อยๆดังค่อยๆคลอเราไปทีละน้อยทีละน้อย60 วินาทีค่อยดังเต็มที่นี่ก็ให้พี่ก็กดไปแล้วกัน กดลงไปที่60 วินาทีอะไรอย่างเงี้ยนะพี่เลือกเอาตามใจชอบเลยผมว่าแค่10 วิก็พอแล้วมันก็เวอร์แล้วเยอะเกิน อันนี้ก็เป็นการตั้งค่า นาฬิกาปลุกแบบปิดนาฬิกาปลุกเลื่อนนาฬิกาปลุกแล้วตั้งค่าการเลื่อนเราตั้งค่าเลื่อนแบบไหนพี่ก็ไปตั้งเอาก็แล้วกันมันได้ทั้งนั้นน่ะโดยปกติผมไม่ค่อยเลื่อนผมก็ปิดแล้วก็ตื่นอะไรอย่างเงี้ยมาอันนี้มันนานาจิตตังเนาะมันแล้วแต่ชอบ รวมไปจนถึงการตั้งให้เสียงมันค่อยๆดัง ไม่ต้องรีบดังก็ได้เอามาฝากกันประมาณนี้แหละของนาฬิกาปลุกแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ